สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บสตรอเบอรี่จ้ะ เก็บสตรอเบอรี่นะคะวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะทุกคน วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ฟ้าก็เลยจะพาเพื่อนๆมาเก็บสตรอเบอรี่เนาะ เก็บสตรอเบอรี่ ครั้งแรกของปีนะ แต่ปีนี้นะทุกคน ปีนี้รู้ฟ้ามาล่าไปหน่อยเนาะ ทั้งล่างเนี่ยนะเขาไม่ค่อยมีคนมาเก็บกันเนาะมันก็เลยจะ ลูกไม่ค่อยสวยนะคะนู่นนู่นพวงนู้นสวยค่ะนู่นพวงนู้น นี่ค่ะ นี่จ้า เก็บเอาไปทำแยมนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยถ้าเจอแดดอย่างนี้นะ หวานเจี๊ยบโอ้ลูกนี้ไม่เอาลูกนี้ ไม่สวย เนี่ยค่ะ อยู่เป็นปุ่มๆอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย มีเพื่อนๆนะคะชอบถามว่าทำไมถึงมาเก็บได้อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเพราะว่าประเทศเยอรมันนะเขาก็จะปลูกให้เก็บแบบนี้นะนู่นนะเพื่อนๆเห็นไหมไกลๆนู่นนะเขาสำหรับเด็กนะคะนู่นอ่ะเห็นไหมเพื่อนๆนะจะซูมให้ดูนะเด็กนะคะเด็กนักเรียน เด็ก นักเรียนอนุบาลนะคะคุณครูก็จะพามาเก็บสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ ก็ถ้าบ้านเราเขาก็เรียกว่าออกนอกสถานที่เนาะนั่นแหละก็จะพาเด็กๆมาเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าที่นี่เขาก็จะมี กฎหมายอย่างหนึ่งนะคะที่ว่า เพื่อให้นักเรียนนะคะได้อยู่ให้เด็กๆได้อยู่ตามธรรมชาตินะคะ รู้จักวิถีชีวิต ของการทำไร่ทำสวนอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเพื่อนๆคือทุกคน เมื่อที่มาอยู่เมืองไทยนะคะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงเราเข้ามาเก็บได้อะไรประมาณนี้เนาะเข้ามาเก็บได้นะคะเราเก็บเองนะคะแล้วก็ เอาไปชั่งกิโล เอาไปชั่งกิโลนะคะแต่ว่าเราสามารถกินได้นะคะเราสามารถกินได้เราจะกินขนาดไหนเราก็กินไปเลย ค่ะนี่ แต่ว่าปีนี้ฝนดีนะคะ ช่วงฝนตกฟ้าไม่ได้มาเก็บนะ เพราะว่าถ้าฝนตกแล้วจะมีรสชาติจืดนะ แต่นี่ฝนไม่ตกมาประมาณ 3-4 วันนะคะนี่ทุกคน เนี่ยลูกสวยๆนะคะเนี่ยเพื่อนๆ เราจะเก็บลูกใหญ่ลูกเล็ก เนี่ยค่ะ เราจะเก็บลูกใหญ่ลูกเล็กไงเราก็เลือกไปเลยนะทุกคนเนี่ยก็เน่าเนาะ เน่านะคะ ทุกคนมันก็ไม่มี เขาไม่ค่อยมีใครเดินเข้ามาเก็บไกลๆอย่างนี้นะ โอ้ยสุกแบบนี้งอมมาก ถ้างอมๆแบบนี้นะเราก็จะมาลองชิมดูนะเพื่อนๆ หวานค่ะทุกคน หวานมาก เดี๋ยวจะลองเดินไปดูตรงนู้นนะงามงาม ไปดูสิว่า มีลูกใหญ่ๆให้เราเก็บไหม จริงๆเราก็เลือกเก็บได้เลยนะเยอะแยะนี่โหลูกนี้เบ้อเร่อ ฟ้าไม่อยากเก็บเร็วนะเดี๋ยวจะได้กลับบ้านเร็วเนาะ ค่อยๆเก็บไป ธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะหมกอยู่อย่างนี้เลยนะคะแดง แดงเลยนะคะเนี่ย ค่ะ เนี่ย เวลาเราเก็บแล้วก็แหวกอย่างนี้เลยนะจ๊ะ น่าเสียดายเนาะเน่าหมด อันนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะเพื่อนๆเนี่ยสังเกตนะว่าสายพันธุ์นี้นะจะต้นเล็ก ส่วนสายพันธุ์นี้จะต้นใหญ่ใบหนา มาดูกันสิว่าจะอร่อยเหมือนกันไหม อันนี้โอ้ยลูกเล็กๆเขายังออกอีกเยอะเลยตรงนี้แต่ว่าดูนะ ว่าเขา เนี่ย สีสันก็จะไม่เหมือนกันโอ้อันนี้เน่าไม่เอา อันนี้เน่าไม่เอา เดี๋ยวฟ้าลองชิมดูก่อนนะว่าอร่อยไหมถ้าไม่อร่อยเราไม่เก็บ รสชาติไม่ของนู้น ฟ้าว่าอันนี้อร่อยกว่า นี่ ทางต้นเล็กเนี่ยอร่อยกว่า พันธุ์นี้อร่อยกว่าค่ะเพื่อนๆนี่พันธุ์นี้ พันธุ์ลูกกลมๆเหมือนลูกหัวใจอย่างนี้อร่อยกว่า เวลาตอนเก็บสตรอเบอรี่เราต้องชิมก่อนนะทุกคน เพราะมันมีแล้วแต่สายพันธุ์เนาะ แล้วแต่สายพันธุ์ว่า เจ้าของเขาจะเอาสายพันธุ์อะไรมาลงตรงไหน ประมาณนี้ โอ้โหเพื่อนๆดูลูกนี้นี่เห็นไหม เนี่ย โอ้โหดูลูกนะโอ้เสียดายแต่อย่างเงี้ยยังกินได้อยู่ เอาไปด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะหวานมากเพราะว่าเขางอมจัด เนี่ยเห็นไหมเนี่ยทุกคน นี่ค่ะเพื่อนๆ มาเก็บสตรอเบอรี่นำกันเด้อจ้าทุกคนจ้า วันนี้คนไม่ค่อยเยอะ มีแต่เด็ก ถ้ามาวันหยุดนะทุกคนเยอะมาก คนเต็มไปหมด คนเต็มมากเลยนะคะถ้าวันหยุดนี่ ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูก่อนนะคะทุกคนนี่สาย เสาไฟฟ้าแรงสูงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะผลงานเก็บสตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆก็ พอแล้วนะคะเพราะว่า ถ้าเก็บไปเยอะก็กินไม่หมดเนาะนี่จ้ะ โอ้โหแบบว่า สวยงามนะคะฟ้าก็จะแบ่งไปทำแยมแล้วก็เอาไปกินสดด้วยเนาะทำเค้กด้วยจ้ะ เพื่อนๆ เจอกันที่บ้านนะคะ กลับบ้านค่ะทุกคน พาเพื่อนๆ ทุ่งข้าวสาลีนะคะทุกคนจ้ะนี่ค่ะ นี่ก็คือ เม็ดข้าวสาลีนะที่เขาไปทำแป้งเนาะ นี่ค่ะเป็นทุ่งเลยนะคะ ประเทศเยอรมันก็จะประมาณนี้เนาะ แถวนี้เขาก็จะปลูกทุ่งข้าวสาลีกันนะคะเขาก็ไม่มีข้าวเหมือนบ้านเรานะคะทุกคนค่ะนู่นก็เป็นบรรยากาศดีๆนะคะวันอีกวันหนึ่งเนาะของประเทศเยอรมันนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะไม่กี่เดือนก็จะหนาวอีกแล้วนะคะตอนนี้เราก็ ออกมา สูดบรรยากาศนะคะทุกคนนู่นฟ้าก็จะขึ้น เดินไปขึ้นรถตรงนู้นนะคะทุกคนนู่น เดินไปขึ้นรถมารถไฟนะ มารถไฟฟ้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไม่ได้ทำงานก็เลยพาเพื่อนๆออกมาเดิน ชมบรรยากาศนะคะ คลิปนี้เนาะ ฟ้าก็ขอ ปิดท้ายรายการด้วยการ ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะทุกคนค่ะแล้วถ้ามีอะไรนะฟ้าก็จะมา อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะทุกคนฟ้าไม่ได้ลงคลิปมานานนะคะขอโทษขออภัย FC ด้วยนะคะคลิปนี้ฟ้าก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ